สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส วันนี้ก็มาปั่นจักรยานยามเช้าค่ะ ได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ยังดี เพื่อที่จะให้ร่างกายมันปรับอุณหภูมิได้ทันเนาะ อากาศเย็นแฮง เว้าออกมาอันแบบควันออกปากอะ <laughs> ตื่นเช้ามา มาปั่นจักรยานรับแสงแดดอ่อนๆ ยามเช้าค่ะ เสียงนกเสียงกาฮ้อง เสียงดังแฮง วันนี้วันเด็กค่ะ เด็กหญิงนันทิการรายงานตัวครับผม <laughs> โอ้ย เช้าๆ ไม่มีรถวิ่งเท่าไหร่นะ แต่สายๆ มารถเยอะ หนูแหม่มก็มาซื้อถั่วเพื่อไปคั่วถั่วนะคะ ถั่วลิสงของเราหมดนะคะ ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว หนาว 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 <coughs> ถึงร้านค้าแล้วจ้า ปั่นไปกลับบ้านค่ะทุกคน <laughs> เนี่ย ก็ได้อยู่นะ